พวกโจรก็เกิดเอะอะวุ่นวาย ขึ้นในโรงสุราพวกราชบุรุษได้ฟังเรื่องตลอดแล้วก็พากันล้อมจับโจรพวกนั้นได้สิ้นและนำไปถวายพระเจ้าอชาตศัตรูมหาราชาพระบาทเท้าเธอจึงทรงซักถามว่าพวกเจ้าได้ฆ่าพระโมคคัลลานะจริงหรือพวกโจรนั้นก็ทูลสารภาพว่าจริงพระเจ้าค่ะจึงตรัสถามว่าเหตุไรพวกเจ้าจึงฆ่าก็ถามทูลว่า เหตุพวกเดียเทียชี้เปลือย จ้างพวกข้าพระองค์ด้วยเงินเป็นจำนวนมากพระเจ้าค่ะพระมหากษัตริย์จึงตรัสสั่งให้ไปจับพวกเดียเทียชี้เปลือยทั้ง500คนมาทรงซักถามเมื่อได้ความจริงแล้วก็ตรัสสั่งให้ขุดหลุมฝังเดียเทียให้ลึกถึงสะเอวแล้วให้เอาฟางปกคลุมให้ทั่ว <coughs> แล้วจึงให้ใส่ไฟเผาเมื่อไฟดับหมดแล้วจึงตรัสสั่งให้นำ ไถเหล็กไปไถพวกเดียเทียนั้นให้มีตัวขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่แล้วตรัสให้นำพวกโจร500นั้นไปเสียบหลาไว้ทั้งเป็นให้ตายช้าๆพระภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวขึ้นในธรรมสภาว่า พระมหา โมคคัลลานะปรินิพพานด้วยอาการอันไม่สมควรเลยพระพุทธองค์จึงเสด็จไปประทับที่ธรรมสภาตรัสขึ้นว่าโมคคัลลานะปรินิพพานด้วยอาการอันไม่สมควรในอัตภาพนี้ก็จริงแต่ว่าสมควรแก่กรรมที่โมคคัลลานะได้ทำไว้เมื่อก่อนตรัสดังนี้แล้วก็ทรงนิ่งอยู่พระภิกษุทั้งหลายจึงทูลถามว่าพระมหาโมคคัลลานะได้ทำบาปกรรมแล้วอย่างไรพระเจ้าค่ะพระพุทธองค์จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในอดีตกาลล่วงแล้วมา <coughs> มีกุลบุตรคนหนึ่งในเมืองพาราณสีได้ตำข้าวหุงข้าวเป็นต้นเลี้ยงมารดาบิดาแต่ลำพังตนผู้เดียวมารดาบิดาบอกว่าลูกเอ๋ยเจ้าทำงานคนเดียวทั้งในบ้านในป่าย่อมเป็นการลำบากมากมารดาบิดาจะหากุมาริกาให้เป็นภรรยาของเจ้าสักคนหนึ่งเพื่อจะได้ช่วยเจ้าทำงาน กุลบุตรนั้นก็ห้ามว่าอย่าเลยลูกไม่ต้องการมีภรรยาเมื่อมารดาบิดายังมีชีวิตอยู่ตราบใดลูกจะหาเลี้ยงมารดาบิดาด้วยตนคนเดียวอยู่ตราบนั้นแต่มารดาบิดาไม่ฟังเสียงได้ไปขอกุมาริกามาให้คนหนึ่งกุมาริกานั้นเมื่อแรกมาอยู่ปฏิบัติมารดาบิดาของสามีเป็นอย่างดีแต่อยู่มาไม่กี่วัน ก็อิดหนาละอาใจเพราะมารดาบิดาของสามีตาบอดทั้งสอง ข้างปฏิบัติคนตาบอดย่อมเป็นของยากจึงบอกสามีว่าไม่อาจอยู่ร่วมได้จะต้องกลับไปอยู่กับมารดาบิดา สามีก็อ้อนวอนไว้ขั้นอยู่มาภรรยานั้น เวลาสามีไปทำงานในป่าแล้ว เขาก็เอาผ้าขี้ริ้วชิ้นเล็กชิ้นน้อยคลุกกับฟองข้าวต้ม แล้วทิ้งให้เกลื่อนอยู่ในเรือน เวลาสามีกลับมาถามว่านี่อะไรกัน ก็ตอบว่านี่แหละเป็นการกระทำของคนตาบอดทั้งสองนี้ ฉันไม่อาจอยู่ร่วมได้แล้ว ถ้าไม่ให้ฉันกลับไปอยู่กับมารดาบิดาของฉัน ฉันก็จะไปผูกคอตาย ว่าแล้วก็คว้าเอาเชือกวิ่งหนีลงเรือนไป สามีผู้ได้สร้างบารมีตำแหน่งอัครสาวกซ้ายมาเต็มเปี่ยม ครบหนึ่งอสงไขยแสนกัลป์ แล้วจะต้องได้สำเร็จในการนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ดี ก็ยังลุ่มหลงภรรยา จึงหาอุบายพามารดาผู้ชราตาบอดขึ้นเกวียนไปในป่าใหญ่ แล้วลงจากเกวียนให้บิดาถือเชือกโคไว้ บอกว่าลูกจะต้องเดินลัดป่าไป เพราะในดงนี้มีโจรผู้ร้ายมาก หากมันพบเห็นมันก็จะฆ่าลูกเสีย ส่วนมารดาบิดาแก่แล้ว มันคงจะไม่ฆ่า จงถือเชือกไว้ โคจักลากเกวียนเดินไป ว่าแล้วก็ลงจากไปจากเกวียน แต่พอไปสักครู่ใหญ่ ก็ตัดเอาท่อนไม้ทำเป็นไม้ค้อน ตีพุ่มไม้ทำเสียงเอะอะเหมือนกับพวกโจร แล้วก็วิ่งมาตีมารดาบิดา ให้ตายลงจากเกวียน มารดาจึงร้องขึ้นว่า ลูกเอ๋ย พ่อแม่แก่แล้ว จะตายก็ช่างเถอะ แต่ลูกจงพยายามหนีเอาตัวรอด เมื่อบุรุษผู้ได้สร้างบารมีตำแหน่งอัครสาวกเต็มเปี่ยมแล้วได้ฟังดังนี้ ก็สำนึกรู้ตัวจึงทิ้งไม้ค้อนวิ่งหนีว่า โอ้ เราทำบาปกรรมใหญ่เสียแล้ว แล้ววิ่งกลับมาประคองมารดาบิดาลุกขึ้น แต่มารดาบิดาผู้แก่ชรามากแล้ว ก็ได้ตายด้วยการถูกทุบตี แล้วบุรุษนั้นก็ทิ้งไว้ขึ้นเกวียนกลับไปอยู่กับภรรยา เวลาตายแล้วก็ไปตกนรกอเวจีมหานรกอยู่ตลอดกาลนาน เมื่อพ้นจากนรกมาแล้ว มาเกิดเป็นคนไม่ว่าชาติใดๆ ก็ได้ถูกทุบตีให้ถึงซึ่งความตายมาถึง100 ชาติ กับชาติเป็นพระมหาโมคคัลลานะนี่ เมื่อพระพุทธองค์ทรงเล่าบุพกรรมของพระมหาโมคคัลลานะจบลงแล้ว จึงตรัสถึง ปัจจุบันกรรมของพวกเดียเทียและโจร500ต่อไปว่า โยทันเถนอทันเถนเจสุเป็นต้น ซึ่งมีคำแปลว่า ผู้ใดประทุษร้ายแก่ผู้ไม่ประทุษร้าย ประทุษร้ายผู้ไม่มีโทษ ไม่มีความผิดฆ่าผู้ไม่มีโทษ ไม่มีความผิด ผู้นั้นจะต้องได้รับโทษ10 อย่าง ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งโดยเร็วพลัน คือจะต้องเกิดทุกขเวทนาร้ายกาจอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน